โอเคครับ โอเคโอเค ผมเปิดคอมใหม่ครับ เมื่อกี้มันแฮง <laughs> อ๋อ เมื่อกี้มันเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคของคอมนะครับ มัน บ้ามากเลยนะครับ นะก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น Happy Wheel นะครับ คลิปของผมมันก็ <laughs> มีสาระอะไรวะ เดี๋ยวผมขอเหยียดขาก่อน ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ <laughs> ด่านไหนยากที่สุดของ Happy Wheel ผมว่า อีด่านเลยนะ โอเคครับ มันกำลัง อันนี้อยู่ อีอันนี้มันก็ขึ้นมา รอครับ โอ้ย ผมไม่ได้โหลด My PC นะ แบ็คอะไรสักอย่างนะ เนี่ย ผมไม่ได้โหลดนะ อ๋อ นี่ แอนตี้ไวรัส เออ นี่ไง เดี๋ยวผมขอสแกนไวรัสก่อนนะครับ มันเป็นไรมากเนี่ย เออโอเคครับ สแกนด่วนครับ โคตรเยอะไวรัสเครื่องผมอะ โอเคครับ มันกำลังสแกนอยู่ฮะ ใช้เวลากี่นาทีแล้วเนี่ย นะครับ กดนี้ เบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์ โอ้โห แล้วก็โคตรแหลกด้วยเนี่ย เบราว์เซอร์มึงเร็วๆดิ เออ พิมพ์ว่า Happy Wheel ครับ พิมพ์เว็บก่อน อ้าว ค้าง ผมหยุดก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันบั๊ก เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวมันกระตุก จะเห็นว่าผมเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่นะครับ เห็นแต่ไมค์คราฟพาร์ทที่6แล้วมั้ง อุ้ย คัน 5โอเคครับ อ้าว เนี่ย www dot เลโก้มาเวลนี่ ผมมาบอกยังวะ Google นะครับ พิมพ์ว่า Happy Wheel ครับ H A Happy นี่ครับกดอันแรก กดอันแรกครับ <laughs> อันนี้ของลุงพี พ่อครับผมอยากไปเล่นสวนสนุก นิดดี้แลนด์ว่ะนิดดี้ไอ้ทุยนิดดี้แลนด์ นิดดี้ ดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์ ไม่ใช่นิดดี้อันนี้ครับ ทอเทลแจ็คอะไรสักอย่าง นี่ครับวิธีเล่น <laughs> รอครับ แล้วก็สแกนต่อครับ ฮะ ดำเนิน ถึง เพลงโคตรมันอะถ้าคุณผู้ชมเห็นผมในกล้องนะ หาแดกนี่ เนี่ยแบบเพลงมันจริงครับ ซูมได้ปะวะ ผมเล่นด่านนี้ Play now โอเคครับ ไหนดูซิอุ้ยเวน จุ เขียว อีด่านนี้ยากชิบเป่งอ๋อ โอ้พ่อครับพ่อเป็นไรไหมครับโอ้พ่อหัวกลุก โอ้ยเหี้ยไปเล่นละ โอเคดีวะ ด่านนี้ครับ ด่านเนี้ย จบโอ้ย ยา แตนแตน อ้าว เอ้ย เอ้ยกลับหลัง เอ้ยกลับหลังไอเวน ลงหรือเปล่าวะ เย้ จริงเลย เดินหน้า เอ้ยจริงจริง อ้าว ชนะเฉย ด่านนี้โคตรง่าย ผมให้5 ดาวครับ เอาใหม่เอาใหม่เอา โอเคเอาไม่เอา เล็กทู อันนี้เขาให้5ดาวเดี๋ยวผมขอลองเล่นนะครับ โอ้โหอ๋อ อันนี้ถอยหลังอันนี้เดินหน้า เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย เวนละ โอ้ เอาไว้เอาไว้สนุกดีเลย เอาไว้เอาไว้ พ่อของเป็นอะไรมากไหม โอเคครับ จึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ กูไม่เล่นละ กูให้ดาวเดียว ผมเล่นบนเว็บครับ อันนี้ดูสิ ให้4ดาว Play now อ๋อ เฮ้ย เอาไว้ โอ้ลูกพ่อ สวัสดีซันต้าเอ้ย ลีกอีซันต้าลีกลีก เยอะ โอ้กระดิ่น เอาเฮ้ยเลยเลยเลย อีซันต้า อย่า อู้เฮ้ยลูก เฮ้ยเฮ้ย เย็ด อย่า อันนี้ผมให้5ดาวครับ มันสนุกจริงไหม โอ้ด่าน เอาใครดี เอาไว้เนี่ย เฮ้ยด่านนี้กูเคยเล่นเปล่าวะ เอ้ยอีลุงถอย โอ้ โอ้ยยากเว้ย แล้วอีป้านี่มาจากไหนวะ ด่าน2 4ดาว 4ดาวครึ่ง อ๋อด่านนี้ อุ้ย เอาใหม่ ผมจะคลายเครียดนะครับ เมื่อเกมที่แล้ว เอ้ยติดเอือ จะคลายเครียดหรือจะให้กูตึบเนี่ย อ่ะครับเอาใหม่ จึ๊บ เอาติด เอาไว้เอาไว้ เอ้ยนี่จึ๊บ ขาขาด ขึ้นดิ เอาไว้ ผมชอบด่านนี้นะ ที่ผมเคยผ่านจริงๆอะ อีเวนไม่เล่นละ เอาด่านนี้ เพนาว ก็อยากรู้อ่ะ เอาแม่เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวแม่จะไปเอง เอาแม่หายอ๋อ แม่คะหนูอยากไปเล่นกับพี่ค่ะ เดี๋ยวเราบอกก่อนสิลูก เดี๋ยวเอ้ยจืบเฮ้ยเอือ แม่ขาดครึ่ง ต้องตามรถไปครับ อ๋อนี่หยุดใช่ไหม กดแซดคืออ๋อ เดี๋ยวแม่จะกังฟูไฟติ้งเอง ไปที่ปฏิกังฟูไฟติ้ง อ๋อลูกมึงเป็นไรเนี่ย กดแซดดิ กดชิปดิ กดอันนี้ดิ มันชิบหายเอาไง ตามไป เฮ้ยดิบดิบดิบเอือ แม่ขาดคือโหแม่หัวหลุด เอา 3D โอเค โอ้โหอีด่านนี้เนี่ย แต่อีด่านเนี้ยที่ลุงพีเล่นน่ะ จริงจริง เอาลูกแดก โอ้โอ้ เฮ้ยมันเล่นยังไงวะเดี๋ยว มันคือเหมือน อุ้ยกิ๊ด โอ้ยอุ้ยเวน อีก เวน ใครผ่านกูกลับ อีด่านเนี้ย เย้ พ่วงเป็นไรเนี่ย เย่ พ่อเขา สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ